สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวนัดครับบ่ว่าสิเป็น FC เก่า FC ใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลกครับ วันนี้มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบพ้อกันในวัน อาทิตย์วันที่6 กุมภาพันธ์ปี65พี่น้อง วันนี้มาเลาะป่าเลาะคลองพี่น้อง เลาะน้ำห้วยน้ำหองคือเก่าครับ โศกหอยพี่น้องมื้อนี้ มาโศกเบิ่งหอยกาบครับหอยกาบหอยซบนกนี่ล่ะพี่น้อง ในคลองนี่ครับ ไปครับไปลุ้นนำกันมื้อนี้ว่าสิหมานบ่ หอยเชอรี่โอ้หอย จูบหอยมือใหม่พี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งหอยกาบกันครับ มือใหม่ค่อยสิไปเบิ่งหอยจูบครับ ไปครับพี่น้องไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้ นี่พี่น้องลักษณะหูเพิ่นครับ หูหอยกาบครับ ขุดมาเบิ่งสาวกอยเพิ่น แม่นบ่จองปองแจงแจง
ถ้าในหัวบอกให้ก็เลย
ใช่ละ
ใช่แล้ว
หมดเลยก่อน
ดี ฮอดแล้วฮอดแล้ว
อ๋อตอนนี้เป็นหูเป็นปองปะ
นี่จ้ะ
น้อยยาวเนาะ
อืมโอ้
ครับเนาะ
เกือบเกือบ
ตัวบ่
มันยาวเนาะมัน
น้อยยาวเนาะ
น้อยงามเลยจ้ะ เห็นไหมหูนี่
นี่สับแล้วสักก่อน
อุ้ยแม่นเบิดเลยจ้ะ
บ่มันสับซะบ่
คือแขกโลดเนาะ
สับแล้วสักก่อย
ไม่ใช่อันนี้แห้ง
มันบ่มีหูเลยในนี้นะ
สับกว้าง
นึกว่าแต่มันบ่มีตอนสิขุดเอาหูนี่ มันยาวเลยจ้ะ
หน่อยยาวเนาะ นี่เปลี่ยนมาหาหอยกาบพี่น้อง
ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ
หอยจูบหอยเชอรี่ มื้อหน้าก่อนครับ
เนาะ หูเพิ่นนั่นเนาะมานี่ แสดงว่าหูมาหัน นี่จ้ะเอามาเบิ่งหูกัน
นี่พี่น้อง หามากำลังได้ บางสี่หาหน่วยนี่ครับ
นี่ตัวนึงจ้ะ เนี่ย
นี่ยังแกะๆ
แม่นอีกเด้อนี่
แม่นแล้วหูเพิ่นนี่สงสัยหูนี่ละมั้ง
ตัวนี้ตัวบ่ใหญ่เนาะ
ตัวน้อยเนาะ
มันเป็นสีนี่มันแม่นแบบเดียวกันบ่
คนละพันธุ์
นี่นะหูนี่ จะอยู่เป็น ลงไปเนาะแนมเบิ่งเกิดแต่แนมเห็นเลย มาอยู่วังนี้เนาะ นี่บ่หูเพิ่น
อยู่เลิกเนาะหอยกาบเนาะ
นี่จ้ะ บ่าวนัด
ใช่
มาเบิ่งไกลๆ
นี่พี่น้อง
นี่จ้ะ
เอาอยู่บ่
ดีอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ตรงนี้หูมันเขาไปอยู่เนาะ
หน่วยยาวขนาดเนาะ พี่น้อง เป็นหูยงโปงเลยครับ
นั่นด้วย อีกหน่วยหนึ่งก็คือสิเอาได้เนาะ
ตามหากหมายออก
มาเดินเปิงฟาง
เสียงซับกอบแกบกอบแกบ โอ้ยหน่วยใหญ่เนาะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยครับ
เป็นแบบน้อยพันอย่างเนาะ ที่มีแต่หน่วยยาวๆเนาะ
ทั้งเทิงแมนบอสกอยแมนบ่ได้เนาะ
หอยเชอรี่ หอยจูบขอนของเดียวว่าเนาะ
เป็นว่าสิมีไปเบิดเลยเด้เนาะ
พอเห็นหลายเติบเลย มันบ่มี
หน่วยตายก็หลายเด้อ
ตายถ้าเทื่อเขาไงบ่ทันก็ตายเนาะ แต่หน่วยใหญ่ๆ
เบิ่งทีละหน่วยเพิ่นตายก็มีเขาง่ายบ่ทัน เบิ่งทีละพี่น้อง เมื่อใดบักหอยจูบอยู่นี่หลายหน่วยอยู่เด้
ถ้าเจอบักหอยจูบเนาะ
เนาะ
ตกไปตกมาก็จะเห็นไปเลยเนาะ
นี่ครับ
ดีเด้อ แพ็คเดียว หอยกาบจ้ะ
หอยกาบเป็นหน่วยใหญ่หน่วยยาวเนาะ
เป็นพันธุ์ยาวเนาะ หอยกาบนี่ จ้ะหอย
ใช่ละ นี่พี่น้อง เครื่องตาเลยครับ หอยกาบมีแต่ใสงามๆเลยพี่น้อง
งาม
หน่วยยาวๆใหญ่ๆเนาะ
มองได้มีน่าจะเป็นหูเพิ่นนะจ๊ะ
ดูน้ำดินแตกๆเป็นห่อเป็นอันนี้ไปพี่น้อง หน่วยกำลังงามเลยพี่น้อง หน่วยหนึ่ง
หนาวก็มี หน่วยหนึ่ง มันอยู่ลึกมันอยู่ลึก อีหยัง อุ้ย
หน่วยน้อยมันเนาะ
แม่นคือกันค่ะ
หน่วยเน่าเพิ่นบ่
หนาวบ่
หน่วยเน่า
หน่วยหนึ่ง
นี่ก็มองมาก็เอาไปเป็นยังไงมัน
อุ้ย
มันตามมาเหมาเลย
หลายอยู่เนาะหอยกาบเนาะ หน่วยกำลังงามเลย ยาวๆใหญ่ๆครับ ช่วงใหญ่ช่วงยาว นี่พี่น้อง เครื่องตาแล้วครับ
จะอยู่เลิกแน่เนาะจ้ะ
หลุนน้ำกันไปเรื่อยครับมื้อนี้
อีกจ้ะหน่อยนึง ดีอยู่บนวัน
เห็นอยู่บ่ ดีอยู่บ่ โอ้เน่าเนาะ มันบักใหญ่เนาะ
หน่อยนะ วันนี้น่าจะดีจ้ะ
มีแต่แบบนี้เนาะ หน่วยยาวๆพี่น้อง
เป็นพันหนึ่งเนาะ
พันหนึ่งเนาะ
พันยาวๆจ้ะ
พันหนึ่งแบบปลอมๆ
แต่แถวนี้จะเป็นพันยาวเนาะ
แต่หน่วยยาวๆนี่ก็งามเด้เนาะ
โอ้หม่องเดียวนี่เนาะ บักหลายหน่วยหนึ่ง เบิดแล้วบ่ หม่องเดียวบักหลายหน่วยหนึ่งจ้ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวที่ถอดเดี๋ยวได้เลย เก็บมาให้บ้าน
หนาวคนเนาะ
หน่วยเน่าเพิ่น
มันก็ไม่ได้ ใช่
หน่วยงามเนาะ
หน่วยหนึ่งจ้ะ ใช่ละ
พอพวงใหญ่ๆเพิ่นอยู่เป็น4-5หน่วยเพิ่นเนาะ
โอ้ว่าแต่หน่วยไง
โอ้ลูกเพิ่นครับ
วัด นี่จ้ะ บางอันก็บ่มีหูเดะ
บางอันก็อยู่บ่มีหูเนาะ
โศกไปก็เห็นเอาโลดนะ บ่ได้มีหูนะบางอัน ดีอยู่บ่
จะจ้าพ่น
ดีอยู่จ้ะ
สิเต็มตาแล้วพี่น้องมื้อนี้ เลยเครื่องขึ้นมาหลายเติบแล้วครับ
อืม เป็น ไม่จูบจ้ะ อีกจ้ะหน่อยหนึ่ง
เห็น
หอยจูบก็พอมีอยู่เนาะ หอยจูบหอยอันนี่ก็พอได้เก็บอยู่พี่น้อง
แต่ว่า หอยกาบแต่อย่าเลิกจ้ะ
ส่วนมากสิเป็นหอยกาบเนาะ
จ้ะเบิ่งติล่ะ
โอ้อยู่เลิกแฮง
ตายแล้ว เงาเพิ่นจ้ะ
นี่มันเจอหนักน้ำมันพุดมาบ่
ตกไว้มันเห็นอยู่บ่
อยู่เป็นโผงกันเลย
อืม
ครับ
เป็นที่สัตว์
อย่าเฮ็ดมัน
ครับ
คอยพูดนั่นนะหันว่ามันมีอยู่บ่
เอาไปก็ เราที่แบบ แต่น้องบ่เห็น โอ้แข็งเลย โอ้ หากาบ หากาบต้องแหลมๆไม่ใช่หากาบข้างเฮา
โยกโยกจ้ะ พอควรออกได้
น่ะ ใช่พอบ่ น่ะโอ้ อยู่ไหนคนเว้ย โอ้ มันเถิดอยู่ใกล้เว้ย ข้างในเหรอ
จ้ะ สิเต็มตาแล้วจ้ะ
ข้างในเนาะ
เฮ้ยหน่อย กำลังงามเลย
หม้องเพิ่นอยู่จ้ะ มีอีกอยู่บ่
ห้อยกาพันอยู่ตาเขาลงทุนกัน พูดเอาท่านว่าก็ได้เลย ห้อยกาข้างเฮานี่กระดองกระแดนั่นคือสายแล้วมึงดึงเอาดึงเอา
แม่นอยู่บ่
ตอนหิน ว่าแต่เอียงขวกขวก
ฮะ
ใช่อยู่เป็นหน่วยเนา สักกอยก็เหือแห้งพะโลเว้ย
นี่ฮะ นี่เงาไม่มันเป็นเกียรติเลย นี่ มันยกห้าสิบสี่สิบ
แม่นอยู่บ่เนี่ย แข็งแข็งอยู่เว้ย
ข้างดาขาด เอาถือยังอ่ะเนาะ
เสียงแสบกรุบกรับกรุบกรับ
เอ้ยถือน้อยเลี้ยว ถือยังถือน้อย ขังเกือบปวด
นี่จ้ะ เฮ็ดได้หลายเมนูอยู่จ้ะเอาไปก้อยเอาไปผัดไปต้มเนาะ หรือสิเอาไปยำ ไปลาบก็ได้จ้ะ ใส่แล้วจ้ะ
โอ้ ใส่บ่หมุนหอยจน
น้อยหนึ่งก็เต็มตาแล้วจ้ะ
สอนบันไลหมด
มานัดถอดเกิบใส่เลยจ้ะ
ดึงดาบ มา เอาไปเลยเปลี่ยนเลย แต่มันว่าต้องที่ได้เหรอ หลงมาที่มันอีกหรือ
นี่จ้ะ
ดินเป็นแก่นสิมันก็ยังอยู่ได้อยู่เนาะ เก่งคักบักหอยนี่ก็ได้
ความสามารถมันหลายเนาะ เอิ้นว่าขุดเอาเลยจ้ะงาน
บ่แม่นโศกเนาะพูดเอา
ขุดเอาคักๆแล้วเนาะ
คนด้วยคนออก นั่นเมื่อตีนั่นแบบนี้ เป็นมาจากงานว่าเถอะ
นี่จ้ะอยู่น้ำดินแก่นๆแนวนี้แล้วเนาะ อีกแล้วบ่าวนัด
บ่ซับแห้งก็บ่ได้เพื่อน น้ำดินแก่น ดินแก่นมันซับ
นี่มาเพื่อนตา
เสียงแห้งแน่ก็บัวลงไป
ไม่เพื่อนตาไม่เพื่อนไม่เลยค่ะ ไม่เพื่อนไม่ตา ฟองทานว่าเพื่อนบอก โอ้ยของเรียนมันเป็นเพชรค่ะ
ไก่สิเต็มตาแล้วพี่น้อง ขุดหม่องเดียวครับยังทันได้ไปไสอยู่ อยู่ในเหงาใหม่พี่น้อง
จันทร์เนาะ
ดินกับดินแก่นๆเนาะ ของแม่ก็ไก่เต็มแล้วครับ
แม่นอยู่บ่
สับมาเลยที่กูว่าแล้ว ฮะเบิ่ง
ซับก็หลายเนาะ มันขุดยากแน่พี่น้อง หน่อยซับก็หลายครับ
ใส่น้อยก็มีจ้ะใส่ใหญ่ก็มี
แถวนี้เป็นบักหอย หน่วยน้ำแหลมเนาะ นี่พี่น้อง ครับ
จูบเนาะ
หอยจูบ บ่ค่อยหลายปานใดเนาะหอยจูบเนาะ ส่วนมากสิเป็นหอยกาบพี่น้องหอยจูบบ่ค่อยหลายปานใดครับ หอยจูบนี่ต้องลงไปทางลุ่มพุ่นเนาะ แถวนี้ดินมันแห้งๆครับ ทางลุ่มๆก็ยังซุ่มอยู่ มื้อเช้าก็ไปได้หอยจูบแถวหม่องลงรถมาพี่น้อง หลายเติบอยู่ครับ เอาละครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิได้ออกเมือครับ มาเบิ่งผลงานเฮาพี่น้องมื้อนี้หมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ สองตาครับ หอยกาบ หอยกาบ หอยซบนก มีแต่ใส่งามเลยพี่น้อง หอยแถวนี้สิเป็นหน่วยยาวๆครับ หน่วยงามอยู่พี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดชื่นชอบมากคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อครับพี่น้อง ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์แล้วครับ สำหรับคลิปวันที่ 6 กุมภาพันธ์ปี 65ก็สิได้จบไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง คลิปหน้าบ่าวนัดสิพาพี่น้องไปหาหยังก็คอยลุ้นไปนำกันครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวกอยขอตัวลากลับบ้านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ